ปี ยังไม่ได้ยืมใหม่
ประกาศพ่อสมหวังพลเยี่ยม ให้ไปหาหมู่ อยู่รถหน่อยเขาจะกลับบ้านแล้ว ไม่กลับก่อนรถเป็นหยังเราไปจากเมื่อหรอก
รถไปรถมัน
โอ้พี่น้องมาจากทางหนองห่างคนก็มาเบิ่งอยู่ฟังพุ่นมัน
นั่งเหิงรถขาเก้าอี้ก่อน
พร้อมที่จะทำการจุดแล้ว คบเพลิงไฟพร้อม
จะใช้ผู้จุดไม่เกินสองคนนะครับกติกามีไว้ว่าอย่างนั้น จุดแล้วครับท่าน
จุดแล้ว
วิ่งมาเลยครับ
ทิ้งคบ ทิ้งคบเพลิงแล้วก็วิ่งเข้าบังเกอร์
ครับเข้าแล้ว
แล้ว
เข้า เข้าขึ้นแล้ว
โอ้ ขึ้นอย่างสวยงามนะครับ ตามอาจารย์
งาน้ำโถมเหลืองเหนียวนะ
อ่ะ อาจารย์อภิชัย
ครับ
คือบ่เห็นเจ้าไปเหี่ยวจักเถื่อ
นกจอก
มี มีคนถามอยู่ข้างหลัง
ล่องคือเอา ล่องคือเอา มันสิซ้ำใด
ทอเก็บมันเหี่ยวเพิ่นว่า
ผู้ใดเหนียวดุแสดงว่าคุยฉัน ผู้ใดนั่นเหนียวนะคือเอา
บ่ต้องว่าบ่ต้องบรรยายมันบ่
ไม่ไม่มีคำที่จะบรรยาย
ลมกลางไหมครับ สวยงาม
กลางสมบูรณ์ครับเข้าเลยครับตะไล สอสายผุน โอ้ยเหลือบางแสนเข้าขวัญใช่ไหมครับ เอาเข้าเลยครับ
แสนเข้าไปเลยครับ
เสร็จจากบ้างนี้นะครับตะไลสอสายผุนสองล้านเข้าเลยนะครับ
ครับ ขอ
ลำดับที่สี่สิบเก้า มีชื่อว่า เซียวเออร์ original จักแปลว่ายัง
Original
ครับ ไปคิดรอดภาษาอังกฤษ
ฝรั่งหลายคอยย่านเฝ้าประถูกอยู่
โอ้
เสี่ยวเออธรรมดา ท่านท่านผอ
พอบ้านห้วยแดงบอกว่า
ท่านผอแปลให้
คำว่า original แปลว่าธรรมดาธรรมดา ต้อง special เฉพาะ อันนี้ธรรมดา ความยาวสามเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วครึ่ง สูตรกินบะสิว ลดเกียร์ และลดรู ล่มสามเมตร ทีมงาน หนุ่มเสียว ผู้จะทำนะครับทีมงานหนุ่มเสียว ผู้ให้การสนับสนุน ทีมงานเสียวและคุณไกรวัฒน์ศรีหานที่ปรึกษา ผู้ผู้ควายกับสังท็อป ท็อปพูดว่า สถิติปีที่แล้วจำไม่ได้ ราคาคุย เมื่อได้ที่สอง มันก็อยากได้ที่หนึ่ง ช่างท็อปคุณว่าไม่ธรรมดานะครับ รุ่นอมตะนิรันดร์การของความเป็นโสด อ่าตัวเล็กครัวไฟใหญ่
เหลือเวลาอยู่สองชั่วโมงนะครับเหลืออีกกี่บั้งอาจารย์
เดี๋ยวนี้ลำดับที่